เว้ย เปิดให้หน่อย ฮะเปิดให้หน่อยสิกดสิก็หนูก็กดข้างหลังอ่ะ เห็นไหมคะกดข้างหลังเลยอ่ะโอเคเก่งมากกดแรงๆลูก กดอีกกดอีก กดอีก โอ้เก่งมาก เอ๊ อุบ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  ใครมา ใครมา ใครมานะลูก ใครมาแล้วลูก ตามไปสิใครมา ใครมาอยู่นู่นเขาไปแล้ว ใครมา นู่นป้าป๋าอยู่ห้องน้ำ